นะ ก็หลังจากที่ เราเก็บ ขี้งัวคอกนี้เสร็จ นะครับกลับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูคุณยูนกัน นะหรือคาวบอย ที่วันนี้เราจะ เกาะติด คาวบอย ในทุ่งนา ว่าใช้ชีวิตทั้งวันยังไง นะครับ ในคลิปที่2กับผมแบงค์สกอร์ ไทยแลนด์ครับถ้าใจถึงก็ไปถึงครับ นี่เป็น บริเวณเล้าไก่ เล้าหมูนะครับ เลี้ยงเยอะมาก เล้าไก่เล้าหมูคอกวัว นะครับ เล้าไก่เล้าหมูคอกวัว แล้วข้างหลังผมนี่คือคุณยูนะครับ คาวบอยในไร่ทุ่งนะครับสวัสดีครับคุณยูน
สวัสดีครับ
ครับเช้าๆเลยทำอะไรนี่ครับ
อ๋อตากขี้งัว
ตาก ขี้งัวนะ เพื่อจะเอาทำปุ๋ย ต้องตากกี่วันนะครับ
ประมาณ3 วัน
3 วัน ใช้เวลาตาก3 วันแล้วก็เก็บใส่กระสอบถูกต้องไหมครับ ขาย ไอ้เมื่อแห้งเป็นปุ๋ยแล้วกระสอบละเท่าไหร่ครับ
30 บาท
กระสอบละ30 บาท ก็อาทิตย์หนึ่ง ได้ประมาณกี่กระสอบ
ได้ประมาณ 7-8 กระสอบ
7-8 กระสอบ 7-8 กระสอบ เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ30 กระสอบได้ไหมครับ ก็30 บาทก็ 3,000 บาทแล้วครับ ซึ่งอยู่ ในที่อย่างนี้ ก็ เราไม่ต้องใช้ เงินมากมายนะฮะ กินอยู่ก็เล็กน้อย นะครับใช้ชีวิตในทุ่งนา ในไร่กว้างเพราะฉะนั้นการใช้จ่าย ก็ค่อนข้างจะประหยัด ซึ่งที่อย่างนี้ผมเชื่ออยู่อย่างว่าคนเมืองไม่น่าจะเข้ามาใช้ชีวิตอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่า ยึดติดกับการใช้จ่ายที่ว่าใช้เงินเยอะใช้เงินฟุ่มเฟือยนะในสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งเราจะเห็นว่ารอบหลังผมด้านหลังผมเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมันมีน้อยนะครับ มันน้อยมาก คนที่นี่เขาตื่นเช้าครับตื่นเช้ามาก ตื่นเช้ามาก็อากาศหนาวตื่นเช้ามาก็มาทำภารกิจของตัวเอง เช่นจัดการ มูลของสัตว์ในคอก นะฮะแล้วก็พาสัตว์ออกเลี้ยง เดี๋ยววันนี้เราจะติดตาม ตลอดนะฮะว่าทั้งวัน คาวบอยหนุ่มคนนี้ทำอะไรบ้าง ในทุ่งรวงทองอย่างนี้นะครับ มีภารกิจอะไรทำอะไรเราจะเกาะติดตามกันนะครับ จนถึงเย็น วันนี้ครึ่งชั่วโมงเต็มครับครึ่งชั่วโมงเต็มจะไม่มีคลิปอื่นลงไปอัดนะครับ อัดลงในคลิปของวันนี้ก็ ในทุ่งรวงทองกว้างกับคาวบอย คลิป2นะครับ ซึ่ง FC เขา เรียกร้องมาว่าอยากดู ที่มันเยอะกว่านี้ ที่เขาใช้ชีวิตกันมันเยอะกว่านี้ก็เลย วันนี้จัดให้ครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราไปไหนกันต่อครับ
ก็กินข้าวเตรียมตัว
กินข้าวเตรียมตัวไปเลี้ยงวัวนะฮะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ พักเบรกครู่หนึ่งครับผม